นแชทใครพิมพ์คุยมาเราต้องคุยกลับเลย
วิธีเดียวที่จะทำให้เนยสงบได้พี่ไอ
คือ
คือเมิน
เราไม่ได้เราห้ามเมอเราต้องมีแอคกับไอ้นี่กับแบบพี่บี้ด้วย
พี่ไออ่านคอมเมนต์เลย
ใช่แอคทุกเม็ดเลย
อืม
อืม
เงียบอยู่ตอนนี้แบบว่า
อ่านข้ามเอาอ๋อ
คิดอยู่ว่าเขาจะพิมพ์อะไรกันดีที่จะให้เนยโมโห
อย่าไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้เหมือนมีสำนักข่าวเข้ามาอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะตอนนี้ไม่ได้พี่อย่า เนยนะสมาธิเลยตอนเนี้ย
พี่ไอ นี่แหละสาเหตุที่เนยควรไลฟ์เดือนละครั้ง
เนยนิ่ง เนยนิ่งขึ้นเยอะเมื่อก่อนสวนกลับแล้ว
ไม่พี่ไอ
โอ้ไม่มีคนพิมพ์พี่เอพิมพ์
เมื่อก่อนนะคือเมื่อคืน
ออกมา
เอานายคนเดิมกลับมาเนยหรือเปล่าเนยเอาเนยคนเดิมกลับมา
เนยคนเดิม แล้วก็พิมพ์ไม่ถูกอ่ะพี่ขา
เนยคนเดิมกลับมา
เนยน่ารักนะใช่
พี่เอ
ต้องเลยไปเป็นตัวของตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเองเลยไลฟ์นี้หนูก็เป็นแบบนี้
เออ
ขอบคุณค่ะ
เนยเขาเปลี่ยนไปแล้วนะพี่เราต้องมองเนยใหม่นะเข้าใจไหม
เขาจะเป็นว่าที่แล้ว
เนยดังขึ้นมาเนยหยิ่งนะบอกก่อน
เอาเอาเตยเตยแย่แล้ว
พี่ไอ้หนูเพิ่งบอกไอ้เนยไปเองนะว่าเนยขอเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะ
โอ้โหให้ได้คบก่อนเถอะ
โอ้ย
ไม่
ขอบคุณครับพี่ชีพี่จิ๋วขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
เปลี่ยนได้
ขอบคุณ
ะ
กี่นาทีครับนี่กำลังเปลี่ยนอยู่เนี่ยเปลี่ยนอยู่ขอบคุณค่ะพี่หนึ่งพี่หนึ่งขอบคุณค่ะพี่จิ๋วขอบคุณนะคะหนึ่งคน
ค่ะ หนึ่งคนพี่
ขอคนเดียว
ขอบคุณค่ะ
เตยตาสุดท้ายแล้วพี่ตาสุดท้ายแล้วเตย คูณสอง
มาตาสุดท้ายแล้ว
คูณสองพี่โตโร่ขอบคุณค่ะพี่คูณสองมา
หยิ่งไว้ก่อนเลย
มา
ค่อยดังนะ หยิ่งไว้ก่อนเลยค่อยดังนะน้องเนย
เพื่อนไม่ต้องหลุดเดี๋ยวเนยหลุดเอง
พี่ติวขอบคุณค่ะ
พี่โตโร่ขอบคุณค่ะพี่จิ๋วขอบคุณค่ะพี่คูณสองนะ
พี่คูณสองตาสุดท้ายแล้ว พี่ JTR ยังอยู่หรือเปล่า
นี่พี่ JTR บอส JTR เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
JTR โชว์ให้ไอ้เนยดูหน่อย
นี่เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
บีบี
โอ้ย
เนยเรียกว่าอะไร
คูณสองพี่คูณสองนั่นไงนั่นไง
ถึงไม่ใช่เหรอ
พี่เอาหน่อยพี่หนึ่งช่วยหน่อยสิพี่นับหนึ่งด้วยเร็วๆ
บีคือพี่ไอซ์หรือเป่ล่า
พี โอ้ยโหวินสี่โอ้ my god
พี่ว้าวพี่น้อยขอบคุณค่ะ
พี่ช่วยหน่อยอุ้ยขอบคุณค่ะพี่เอขอบคุณค่ะพี่คูณสองเร็วๆคูณสอง
ว้ายเราจะโดนแล้ว ตาสุดท้ายแล้วพี่ตาสุดท้ายแล้ว
คูณสองมันจะได้ไม่หนักต้องส่งตอนนี้แล้วไม่งั้นหนักแน่เร็วๆคูณสอง พี่โตโร่ขอบคุณค่ะพี่เอาหน่อยเร็ววินสี่นะวินสี่
เลย ตามแม่น้องตามแม่น้อยว่าชอบรุ่น เตยตามแม่น้อยว่าชอบรุ่นไหมบุญแปลว่าน่ารักนะ
อุ้ยพี่เอเอขอบคุณค่ะเอามีนวมอัดนวมหน่อยเร็วตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้ายแล้วโยนของใหญ่ได้เลย
ไอ้เนยไอ้เนยเอาอีกแล้ว
ไม่ ไม่เขาพิมพ์สลับกัน
ไอ้เนยเอาอีกแล้วไอ้เนยเอาอีก
เขาพิมพ์สลับกัน
พี่โตโน่ขอบคุณค่ะพี่โยนได้เลยนะหมีหนึ่งตัวก็ได้ตอนเนี้ย
พี่อย่าปั่นเลยนะ คุณแพ้คุณแพ้หวัดดี โห
อุ้ยมีอุ้ย
มีทั้งหมอกมีทั้งนวมเนยเตรียมนอน
มีเท่านั้นแหละเตรียมนอนพี่เร็วตอนเนี้ยใจจุ๊บต้องมาแล้วถ้าใจจุ๊บมาตัวนึงนี่ได้ละ
ยายก็จะชนะแบบ
พี่หนึ่งขอบคุณค่ะ
แต้มเยอะมาก
เอาเลยพี่ไอ้พี่ชนะ
พี่โตโน่ขอบคุณค่ะ
เอาเลย
คุณแพ้ไลฟ์หรือเปล่าวันเนี้ยคุณแพ้ยังไม่เปลี่ยนชื่ออีกเหรอ
ต้องถูกข้างเหรอ
มึงแฉกูเยอะเตย
พี่ๆถ้าชนะเดี๋ยวบอกเลยว่าไอ้เนย ไปที่ไหนมาบ้าง เดี๋ยวไล่ไทม์ไลน์
เอาเดี๋ยวกูไล่กลับ
<laughs> มาไล่มาไล่กลับเป็นไงล่ะอะ
เตยถามเนยหน่อยว่าชอบรุ่นน่ะรุ่น ไหนรุ่นแปลว่าน่ารัก
พี่อีก 20 วิระวังโดนปาดนะฝั่งนู้นเขามีบอสอยู่ ช่วยกันอีกสัก100ได้ไหมใจจุ๊บหนึ่งตัวใจจุ๊บหนึ่งอัน
อะไรพี่ไดเรกมาคุยกับหนูได้ไหมหนูงง
มา
หนูงง
ได้สุดท้ายแล้ว
10 วิสุดท้ายแล้ว 10 วิสุดท้ายแล้วพี่เอาหน่อยพี่ชิดอุ้ยพี่จิ๋วขอบคุณค่ะว่าไงจ๊ะเอิญ
โอ้ทั้งค้อน ลุง วิเราได้กล่องอันนี้นะโอ้โอ้โอ้
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณพี่โตโร่พี่จิ๋วพี่หนึ่งนะคะ
โอ้ยเตย อยากรู้ว่าใครดูอยู่บ้างอะ
เยอะ
ของพี่ไอ้กี่คนคะ
100
<coughs> ว่าอัดอยู่แน่เลย
ช่วยหนูด้วย ไม่มีอะไรให้อัดเลยพี่
ไป ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็อัดลง เอาไหม
โอ้ย นักข่าว90ใช่พี่นับหนึ่งเพราะว่าไม่มีใครคุยกับไอเลยมีแต่คนประจำที่คุยกับไออะ
เออได้อยู่เราไปดูห้องพี่ไอสิ
ดู ส่งพี่ไอ้แป๊บเนาะ
เดี๋ยวก็ดู ส่งพี่ยายแป๊บโอเค
มาพี่ไอรอ
โอเคโอเค อ่ะ รอเนยส่องพี่อ่ะมาพี่ก้องแก๊งสวัสดีค่ะ ไอออกแอปแดงทุกวันจริงปะเนี่ยพี่ก๊อฟพูดจริงปะหรือพี่ก๊อฟอำ
ชื่ออะไรแล้วอ่ะ
ทุกวันเลยเหรอพี่ก๊อฟ
MI MI ผมถามว่าชอบรุ่นไหน
ผม
ดูมันไปว่าน่ารักครับ
พี่นาขอบคุณค่ะ
พี่มอนรอบที่สามแล้ว
ไม่เคยเห็นนะโอเค
รอบที่สาม พี่มอนสงสารอ่ะ
เนยถ้าเป็น
สงสาร
เราคุย
ลูก
พี่มอน
เรื่องอื่นกันไหม
สะใภ้บ้านใครบ้านนั้นโชคดีเนยนี่ไง
อะไรนะพี่ไอ
เนยถ้าเป็นลูกสะใภ้บ้านใครบ้านนั้นโชคดี
เขาบอกว่า อย่างนั้นแหละค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เห็นไหมโอ้พี่เอน่ารักมากคุณแพ้ยังไม่เปลี่ยนชื่ออีกเหรอ
โชคดีคือแม่ยายใช่ไหมได้เถียงกับแม่ยาย
แม่ไม่เหงา พี่ดิดสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ส่งใจส้มอย่าลืมส่งใจส้มนะพี่ๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่หนึ่งขอหารตัว พี่โกหกนะที่พิมพ์แบบนั้น เอ้าพี่เอกำลังจะบอกเลย
น้ำมันหมดก็เลยรู้ ก็เลยลุ้นครับ น้ำมันหมด
อ๋อน้ำมันมดก็เลยรุ่น
แปลว่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนู
เอคำสี่คนพี่นาขอบคุณค่ะ
มาดู ค่ะ
พี่น้ำหนึ่งขอบคุณ
พี่ไนท์คุณพี่สี่ดอกกุหลาบค่ะ
พี่หนึ่งขอบคุณค่ะ พี่ขอหนึ่งดอก
ขอ
เดี๋ยวดูชื่อแป๊บเห็นอยู่นะ
หนึ่งตาขอตานี้
พี่หนึ่งขอหนึ่งดอก ขอบคุณค่ะพี่หนึ่งขอบคุณพี่ๆนะคะอุ้ยพี่นาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอีก พี่ไนท์ขอบคุณค่ะอีก
เห็นนะ ไม่ได้เลยนะ
คูณสามค่ะพี่คูณสามนะคูณสาม
ไม่อันตรง
พี่คอนฮองฮองแองเจิลสวัสดีที่บินผ่านนะคะ อ่านชื่อถูกหรือเปล่า คูณสามค่ะ ห้องนี้คนชื่อหนึ่งเยอะนะ ใช่ มีพี่หนึ่งแล้วก็พี่เอ็น
ไปลงไลฟ์ลงไลฟ์ลงไลฟ์
พี่มาขอแต่สุดท้ายเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะประกาศยังไงอย่างเป็นทางการ
แล้วก็พี่นับหนึ่ง คูณสามพี่นาขอบคุณค่ะ มาคูณสามตาสุดท้ายของมา โอ้โหปิดคนนั่งด้วย
มีหลัก
พี่นาขอบคุณค่ะ พี่ๆช่วยกันได้ไหมตาสุดท้ายของน้องเนยและน้องเตย พี่นาขอบคุณค่ะ พี่ๆคูณสามนะ เอาหน่อย เอาหน่อย
พี่ไอพูดเก่งมากอะเนยยอมเลย
ใช่เนยตอนแรกไอ้พูดไม่เก่งนะ
ใช่แบบ
โอ
เนยเห็นไลฟ์พี่ไอแล้วแบบพี่ไอ
้
ไลฟ์พูดเก่งมาก
ใช่ พี่ๆคูณสามเอาหน่อยดีตาสุดท้ายแล้วได้ไหม
พี่ค่ะ สู้สู้
พี่ๆขอบคุณค่ะนี่สู้ๆด้วย
สู้สู้
พี่นับหนึ่งช่วยหน่อยได้ไหมพี่หนึ่งช่วยหน่อยสิ วินห้าเราจะหายไปนะพี่ๆช่วยหน่อยเถอะ
ต้องเอาไปทำอะไรบ้างอะ
เขาทำอะไร
ไฟอันที่จอดรถ
อ๋อเดี๋ยวสแกนให้มา สวยจังน้องสาวเราอายะขอบคุณค่ะ
พี่ๆคูณห้าเราจะหายแล้วนะพี่หนึ่งช่วยหน่อยสิ
พี่พี่เร็วพี่พี่เร็ว
อุ้ยทำไมไอเนยมานั่งได้เยอะอ่ะโอ้โห
เร็วเร็ว
โอ้
โอ้โห
บอสพาคินถ้าอยู่หน้าห้องบอสชอบมาช่วยหน่อยได้ไหม
ไม่อาจจะเป็นแบบขาจรแฟนคลับมาใหม่ใช่ไหมแล้วไม่รู้ว่าเราปากจัดเขาก็คิดว่าเขาเอานะ
พี่ขอบคุณนะคะ
พี่ขา
นิว อัปเดตลงเลยค่ะบ่อยอยู่นะเมื่อกี้ที่เข้ามาอยู่ที่หนึ่ง
สู้ๆหน่อยเร็วหนูจะไปแล้วค่ะ ครัวทักษิณเรียกตัวแล้วค่ะ
พี่นาขอบคุณ คุณทักษิณเรียกตัวแล้วค่ะ
ใช่ค่ะหนูจะไปเต้น
พี่ช่วยหน่อยได้ไหมวินห้าเราจะหายแล้วนะตอนเนี้ย วินห้าจะหายเลย เสียใจนะ
อันนี้แป้งปะ
แป้ง อุ้ยแป้งอยู่ในกระเป๋าสีแดง อุ้ยนายอ้อนหน่อยพี่ขา
พี่นาขอบคุณค่ะ
ก็ ส่งคูณอะไรก็ไม่รู้เพื่อนบอกว่าแหละ
ไม่มีคุณแล้วไม่มีคุณแล้ว
คุณ
ไม่มีคนแล้ว คืออะไรอะพี่ไอ้ไม่รู้อะไรเลย
ไม่มีคุณแล้ว พี่นาขอบคุณนะคะสวัสดีพี่นาด้วย
เนยอ้อนหน่อยเนยอ้อนให้ตายเขาก็ไม่ส่ง
นี่เป็นไงไม่ได้เราจะพูดแบบนี้ไม่ได้เราต้องอ้อนไปก่อน
เนยอ้อนนี่ไงพี่ขามาค่ะมาค่ะ คันปาก
ยอมนะ
บอสอโลฮาหรือว่าบอสหนึ่ง ช่วยส่ง ห่านเคิร์มให้ตัวหนึ่งมา
สู้เขาเร็วๆเร็วๆเร็ว
เร็วไม่งั้นวินห้าที่เราทำมาหายหมดเลยนะพี่ๆค่ะ
พี่คะ
โอ้ขอเวลาอีก10 วิโอ้ my god
ขอคำด่าหนึ่งคนนั้นเพลง
เติมไม่ทันจริงหรอ แรงมาก วินห้าเลยนะ
คิดแล้วว่า วันน่าจะพูดแล้วก็ให้พิมพ์ให้คีย์บอร์ดพิมพ์ให้นึกออกปะแบบ พูดแล้วก็ แล้วไม่คิว
แม่ สวัสดีค่ะ
พอไม่ QC ปุ๊บอะก็เลยส่งกดส่งเลย
5 4 3 2
อุ้ยไอ้เนย
1 เธอสองคนได้พากวินห้าไปจากฉัน
ไอ้เนยสุดว่ะ
พี่ไอขอตาเดียว ตาเดียวไปแล้วเนี่ยไปแล้วนี่
ขอบคุณพี่ๆนะคะ ได้เที่ยวให้สนุกนะเจอกันเตยเจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันค่ะพี่ไอบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะพี่ไอ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ปิดละ
อ๋อไอ้เนยเดี๋ยวจะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ต้อง
พี่หนึ่งอะไม่ช่วยเลย วินห้าได้หายไปแล้วได้จากเราไปแล้ว ไม่เป็นไร มันเป็นของนอกกายพี่เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะใครที่เข้ามาฝากกดติดตามฝากส่งใจส้มให้สักหนึ่งนะคะ มาเข้ามาคุยกัน ไอไม่ได้กินข้าวเย็นด้วยวันเนี้ย ไอจะหิวหรือเปล่าตอนนี้เป็นเวลา 20:54 จะหิวหรือเปล่า ถ้าหิวต้องกินดึกแน่เลยแต่ว่าวันนี้กินข้าวไปตอนประมาณ บ่าย 2:40พี่ๆทานข้าวกันยัง แต่พรุ่งนี้วันจันทร์อีกแล้วนะ ขนมเพิ่งหมดไปนะขนมถุงจิ๋วเดียวพี่หนึ่งขนมถุง10 บาทเองสั่งมากินเลยพี่ก๊อฟกินอะไรอ่ะประเด็นคือคิดไม่ออกว่าจะกินอะไร ตอนแรกอาจจะไปตลาดนัดรถไฟค่ะแต่ว่าคนเยอะมากเยอะแบบเยอะอะแบบรถติดอ่ะพี่ๆก็เลยแบบ ต้องกลับตัว กลับตัวก็ไม่ได้ ให้พี่เกม ส่งให้น้องมิเตยและส่งให้น้องไอหรือยัง กลับตัวก็ไม่ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง พี่กินข้าวเย็นอะไรกันนะไปตี 3 4ไม่มีคนแล้วก็ไม่มีร้านเปิดด้วยพี่หนึ่ง ไม่ร้านลูกชิ้นทอดที่ตลาดรถไฟอร่อยมาก จริงเชื่อไอเถอะใครอยู่แถวแบบตลาดรถไฟหรือว่าไปที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์อะ เปิดใจให้ร้านลูกชิ้นทอด ตรงของโซนของกินอร่อยมาก พี่เบียร์ไปไหนมา กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงพี่ตั้มยังไม่ไลฟ์หรอวันเนี้ย หานางดูครับเจ๊ no no เจ๊ no พี่เบียร์ดูเรื่องนี้ดิอย่ากลับบ้านไอ้เพิ่งดูจบ บอสเจทีอาถ้าบอสอยู่หน้าห้องบอสเข้ามาคุยกันเรื่องอย่ากลับบ้านหน่อย นี่เป็นไง ถ้าไอ้นั่งแบบนั่งเฉยๆไม่พูดกับพี่ๆอ่ะพี่ๆจะออกจากห้องไอ้ไหม จะออกไหม อยากหารืออย่า ฮึ อะไรนะพี่เบียร์ขออีกทีได้ไหมคะ กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดิน อยากหรืออย่าอย่าค่ะ ออ่างยอยักษ์ไม้เอกสระอาอย่า <coughs> สวัสดีค่ะพี่ทาม สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะ FC โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ยเมื่อยเมื่อยมาก แป๊บนึงนะพี่ไอ้เมื่อย วันนี้เป็นภูมิแพ้ทั้งวันเลย ภูมิแพ้หนักมาก นี่กระเป๋าน่ารักไหมกระเป๋าที่ใส่ชาร์จ power bank น่ารักมาก มี power bank 1 อัน ใส่ชาร์จ1 อัน ใส่ชาร์จ2 อัน แล้วก็ใส่ชาร์จ3 อันอุ้ยพี่วันนี้พี่น่าจะรอดูแมนยูกันตอน 5 ทุ่มครึ่งป่ะคะใช่ไหม 5 ทุ่มครึ่งไหมหรือ 5 ทุ่ม บอกที เขาแข่งกับใครอะเชลซีป่ะ ใช่ไหม FC ครับ ขอบคุณนะคะ พี่บุญมี เงียบเหมือนกันนะ ทำไมเดี๋ยวนี้เงียบจังวันนี้วันอาทิตย์ทำไมเงียบเงียบเงียบเกิน พี่ก็รอดู แมนยูครับน้อง 5 ทุ่มครึ่งไหมคะพี่ถามกี่โมงนะ อย่าพี่เบียร์ยังอย่าเพิ่งคิดว่าแพ้สิ พี่พีเจไปไหนมา เราต้องอย่าคิดว่าแพ้ เราต้องมีความหวังไว้ก่อน ลูกบอลก็แค่เลขลูกกลมๆนะ ฟังน้องบ่น พี่นตัส วันนี้ไอ้บ่นแล้วพี่นตัสง่วงหรือยัง 5 ทุ่มครึ่งครับ โอ้โห พี่ก็หมดแรงนั่งดู <laughs> งั้นแนะนำให้นอนดูค่ะ เราต้องเชียร์สิ เราต้อง support ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สวัสดีบอสที่อยู่หน้าห้องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาบอสบอสทั้งหลายแหละที่รู้ตัวใครแอบดูอยู่หน้าห้องอย่าลืมเข้ามานะพี่ๆเข้ามาทักทายกันได้ วันนี้ไม่เจอเหล่าบรรดาบอสเลย พี่แก้วไปไหนมา ยังไม่ง่วงเท่าไหร่ยังไหวจริงหรือเปล่า เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงพี่เตตัสก็จะบอกว่าพี่ง่วงแล้วน้องไอไปนอนก่อนนะ นี่ พี่เตตัสนอนไวมากนะ แต่ว่าเมื่อคืนโชคดีนะที่แบบตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนพี่นิกกี้ไลฟ์อะไรเงี้ย กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง นี่เรา PK ครบ6ตายัง ไอต้อง PK ให้ครบ6ตา ขนมกินตาม <laughs> ขนมกินตามไอได้หรือยังพี่แก้ว ไอว่าอร่อยมากนะมันขนมที่ไอรู้สึกว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อสำหรับไอนะ ไอรู้สึกว่าอร่อยมากๆ แล้ววันนี้ไอกินข้าวตอน บ่าย 2เป็นมื้อแรก ไอก็เลยกินได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เพราะถ้าวันหยุดอ่ะก็คือจะทำ IF แทน แต่ทำ IF ก็คือกี่โมงไม่รู้ พี่เตอร์ สวัสดีที่บินผ่านนะคะ แวะมาส่งใจส้ม เอ้ย แวะมาส่งดอกกุหลาบสักดวงก็ได้นะคะ เป็นการทำความรู้จักกัน เปิดเพลงก่อนตอนเนี้ย ไอ้ว่าไอ้ต้องเปิดเพลง เพลงอะไรดี เพลงเดิม เพลงโปรด เพลงเดียว